ข้อที่ 51 นะครับ จงหาค่าของ x ที่เป็นคำตอบของระบบสมการต่อไปนี้ สมการที่ 1 นะครับ 2x บวก 4y บวก 2 บวก z เท่ากับ 1 สมการที่ 2 นะครับ x บวก 2y เท่ากับลบ2สมการที่ 3 ก็คือลบ x ลบ 3y บวก 2z เท่ากับ 3 นะครับ ทีนี้ผมจะพิจารณาสมการที่2นะครับ ถ้าเราเอาสมการที่ 2 ไปคูณ 2 เนี่ย เราจะได้ว่า 2x บวกกับ 4y มีค่าเท่ากับลบ4นะครับ เราก็คูณ2ทั้งสมการเนาะ ซึ่งเราสังเกตว่า 2x บวก 4y สามารถไปแทนตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะได้เป็นลบ4บวกกับ z มีค่าเท่ากับ 1 หรือก็คือย้ายข้างนะฮะ จะได้เป็น z เท่ากับ 5 นะครับ แล้วเราก็จะเอา z เท่ากับ 5 ไปแทนในสมการที่ 3 ก็จะได้เป็นลบ x ลบ 3y บวกกับ 2z ก็คือ2คูณ5ได้ 10 มีค่าเท่ากับ 3 นะฮะเราก็จะได้ว่าลบ x ลบ 3y ลบ 3y มีค่าเท่ากับลบ7หรือก็คือ x บวกกับ 3y มีค่าเท่ากับ 7 นะฮะโจทย์อยากรู้ค่า x นะฮะเราก็จะย้ายข้างให้ x เหลือให้ y เหลือฝั่งเดียวนะฮะดังนั้นสมการที่ 2 ก็จะได้เป็น y มีค่าเท่ากับลบ x ลบ2ส่วนด้วย 2ส่วนสมการที่ 3 ตัวนี้นะฮะถ้าเราย้ายข้างก็ได้เป็น x 7ลบ x ส่วนด้วย 3 เท่ากับ y นะฮะทีนี้เราก็แทน y นะจับคู่ y ทั้งสองค่าหา x ได้เลยนะฮะก็จะได้เป็นลบ x ลบ2ส่วนด้วย 2มีค่าเท่ากับ7ลบ x ส่วนด้วย3นะครับเราก็คูณไขว้เนาะคูณไขว้จะได้เป็นลบ 3x ลบ 6มีค่าเท่ากับ14ลบ 2x แล้วก็ย้ายข้างนะครับจะได้เป็น x มีค่าเท่ากับลบ20นะฮะก็คือ x เท่ากับลบ20เนาะก็คือข้ององูนั่นเองครับ